ค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบช่อง FC พี่เนยเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันค่ะวู้ฮู้ชีวิตรอดนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะลองมาเล่นแบบว่า Craft Man ดูนะคะว่ามันจะได้หรือไม่นั่นเอง ไปดูกัน อันนี้ก็คือแบบว่าจะเป็น skin ของเรานะคะทุกคน skin หลายลายมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็น่ารักมากๆเลยด้วย แล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ นี้ ไม่เอาอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะคือตัวอะไร อันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า ไม่เอาสตีฟ ขอตั้งชื่อก่อนนะคะ เสร็จแล้ว คนไปกัน ไปเลยนะคะ อุ้ยไม่เจอหมู่บ้านด้วยแกเกิดมาอยู่ในดงไม้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยต้องรีบตัดก่อนเว้ยตอนเนี้ย ถ้าไม่รีบตัดเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย ตัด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 รีบเลย โอ้ my god มันสวยไปแล้ว พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก มันจะตัดถึงสุดไหมเนี่ย สะดวกเฮ้ยขอตัดดินด้วย เอาดินมาให้ฉัน ยอดจริงๆ Oh what the fuck นึกว่าจะตกซะแล้ว เจาะเลยเจาะเลย เอาดินมาเอาดินมา เราต้องการดิน ในวันนี้ก็จะมาสร้างบ้านด้วยนะคะผม ไม่สร้างไม่ได้เนาะ ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้ว สร้างด้วยกันก็ยังดี ดีกว่าไม่มีเพื่อน เฮ้ยแกไม่มีเพื่อนหรอ มีสิจ้าหล่อน ฉันก็มีโอ้ย เห็นไหม ตัวเราน่ารัก ขอกินด้วยนะ อ๋อ นี่เป็นไม้ดำเหรอ แป๊บนะ โอ้ยแล้ววางตรงทางลง เกินไป แค่นี้ก่อนแล้วกัน ตัดไปเลย เฮ้ย ขออันนี้ด้วย อันนี้ก็ต้องการเหมือนกัน ลงไปเลย ชึบ สุดหรือยังเอ่ย เอ้ย พลังงานอย่าเพิ่งหมดสิ โอ้ shit ต้องไล่ตัดไม้ให้เยอะที่สุด เท่าที่ทำได้นะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอด ก็ต้องสร้างบ้านอีก สร้างบ้านมันต้องใช้ไม้เยอะไง เข้าใจไหม ตัดไม้ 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 อเล็กซ์ ลงไปเลย ชับ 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 เอาจริงๆนะ ไม้นี้ก็ไม่ค่อยสวยอะ แต่ว่าก็ต้องเอาอะ ไม่เอาไม่ได้ ไม่งั้นไม่ประสบความสำเร็จ โอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งสิ ยังไม่มีอะไรกินเลย เฮ้ย มีถ่านหิน ทำไมมันไม่มีไม้โอ๊กเลย ชีวิตมันช่างลำบาก ขุดดิน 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 ดินคือสิ่งที่จำเป็นมาก สะพานตรงนี้ โอ้ shit ตกน้ำนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ กี้ตัวอะไรอะตาฝาดเหรอ แบบนะ ฉันจะขึ้นยังไง โอ๊ย แหม ดินข่อยจะหมดอยู่เร็ว ยังจะมาตกอีก อย่างนี้ ต้องใช้ เออใช่ ไหนๆก็มาถึงภูเขาแล้ว ต้องจัดหินสักหน่อย เอาหินมา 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 ต้องจัดหินสักหน่อยละ ไหนๆก็มาถึงละ มันยากลำบากนะ ขอเหล็กไป เอ้ย ขอหินไปทำมันแล้วสักหน่อยละกัน อย่าห่วงกันเลยนะ อุ้ย เอาจริงๆก็อยากได้เหล็กอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พอละพอละ ส่วนดินน่ะเหรอ โอ้ช โอ้ ว้าว มันยอดมาก ถึงแล้ว ถึงภูเขาแล้วค่ะทุกคน อุ้ย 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 ดีเลย ดีเลย กำลังอยากจะได้ ขอถ่านเหล็ก ถ่านหิน ขอหน่อยสิ ได้เวลด้วยก็ยังดี อู้ เอาแค่นี้ก่อนละกัน เอาแค่นี้ก่อนละกัน มุ่งหน้าไปยอดเขา อุ้ย ตอนนี้หิวอ่ะ อุ้ย โทษนะจ๊ะ มันต้องการจริงๆอ่ะ ไม่มีไม่ได้ วันนี้ อุ้ย ได้มาแล้ว ยังไงก็ต้อง drop ให้ฉันหน่อย ไม่ drop ไม่ได้ โห มาโคตรไกลอ่ะ อุ้ย นั่นไง เจอแม่พันธุ์ลูกพันธุ์ด้วยอ่ะ เจอที่สำหรับที่จะต้องทำบ้านละในวันนี้ อุ้ย ขอตัดไม้หน่อย อุ้ย เจอไม้แล้ว ไม้ธรรมดา ไม้โอ๊ก กินก่อน จริงๆก็รอให้มันโตก่อนละกัน อุ๊ย ไม่ต้องรอละจ้า จัดมาเลยตอนเนี้ย อุ้ย แจ่ม มาดิครับ ผมไม่ล้อเล่นกับคุณ ไม่พันไม่พัน เพราะพันไม่พันไม่เอาแล้วจ้า ตอนนี้มุ่งหน้าแต่แกะอย่างเดียว นี่ใช่ไหมโอ๊กไหม ใช่เลยมั้ง อะไรวะ ไปตัดไม้ต่อ วัวโคตรเยอะอย่างนี้ก็แจ่มดิครับ เฮ้ยมีไม้ขาวก็มีว่ะ ดีเลยเอามา กำลังอยากจะได้อยู่พอดี เอาไปทำบ้านให้สวยๆ ตรงนี้โอ้ยเยอะนะเนี่ยไม้โอ๊ก ถึงแม้ว่าจะไม่มีอุปกรณ์เหล็ก แต่ก็ เอาไหมฉัน มันจะพังหรือเปล่า อุ้ยมันจะมืดแล้วว่าแก เรารีบสร้างบ้านหลังนึงหรอ อุ้ยตรงนั้นดงไม้ โอ้โห ไม่ทันแล้วจ้า มืดแล้วมั้ง มันไม่ใช่บ้านที่สมบูรณ์อะตอนนี้ ยังดีที่ยังมีไฟ เป็นบ้านที่ไม่สมบูรณ์จริงๆ มันมืดเร็วมากแม่ เวอร์ชันนี้มืดเร็วจริงๆ โอ้ What the fuck มันคืออะไร เดี๋ยวค่อยสร้างชั้นสองละกัน ไอ้ซอมบี้จิ๋วมันอยู่ข้างนอก มันได้กลิ่นด้วย โอ้ แจ่มดีครับผม มีเตียงอะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอตื่นเช้าแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อ part ที่ 2 เลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บ โอเคค่ะทุกคน ก็อย่ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย